สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ นั่นแหละครับ ที่บ่ได้มายางยามกลางคืน เอ้า ดูกระโดดลงหยัง
ตก โดดตกถนน
บ่มันกระโดดหาหยัง
บ่
นั่น หาหยังน้อนี่
ทำพ่อยังไม่ติ
เอ้า ดังดีเด่น มามาขึ้นมา เขาเขาสิพังเบิดแล้ว โด โอ้มื้อนี้ลมเย็นว่าแม่นอยู่ทะเลเลย
แจ้งเตือนพอดี
ไสล่ะพ่อชิตะ
เดี๋ยวโทรหาแล้วก็เอาแล้วไปเตะ
นี่เด้เต็นท์เรา แต่เราบ่อยู่ดอก บรรยากาศยามกลางคืนครับ ส่วนมากสิบ่ได้ค่อยได้นอนบ้านยามกลางคืนครับ ได้นอนแต่ยามกลางวัน โดออกนำล่ะ
เนี่ยวางสายดอก
บ่แม่นเพิ่นไปเข้าห้องน้ำบ่ โอ้ หางมดแดงหางนี้คือสิมีไข่หลายเด้อ บ่ได้มาส่องเบิ่งยามมื้อเช้า พู้นพู้นทางหลังพู้น นี่ถ้าว่าแม่นว่าฝนบ่ตกนี่นอนเล่นเย็นสบายเด้พ่อชิตะ
มากันมาใส่นอนผู้ใดนอน หากินพ่อกันดิ
หากินพ้อกัน มาลักยามเบ็ดพ้อกันบ่ ลักยาม อั่น นานั่นนะ ไปหาลักยามใส่พ้อกันบ่
ทำท่าหากินดิ ไม่ได้เต็มของเอาของมัว
หม้องนี้ลมมันมาทางนี้นี่นะเย็นสบายเลยตรงนี้ โดะ
มันสิหากินบ่ได้ย้อนบ่โตนี่เนาะ
เนี่ยพ่อชิตะ หน้าแล้งนี่แล่น แล่นรถลงมานี่แล่นลงจอดในงานนาเลยนี่ หม้องนี้นี่
มันว่ามันสิมีหม้องนี้แล้วน้ำ
บ่นำบ่ฮอดนี้ พู้นแล่นข้ามไปฮอดงานเทิง นี่แล่นลงนี่ได้สบายเลยคันรถหลายๆนี่
เนาะปรับจากหน่อยจิ
นี่เด้ปลาไปท่าล่ะ
เอานี่ฝาท่ออย่างนี้
ฝาท่อเพิ่นบ่ทันได้เอาออก ฝาเก่า
เอาตรงนี้ลงจังหน่อยก็เลียนรีบเข้าไปจอดทีเลยดิ
จอดได้เลย งานนี้ก็ลงทางฝั่งนั้น
เจ้าได้บ้านแบบ วี ไอ พี หรือเด้ สมัยตะกี้ว่ากันอยู่นี่บ่มีไผว่าใกล้เลยแต่บ่มีเสียงรถแล้ว
เอาสมัยตะกี้พ่อชิตะ คิดสภาพเบิ่งมันสิเงียบส่ำใด
อืม วี ไอ พี โพด
เอาตอนนั้นตอนคอกหัวนั่นน่ะดิ
มันบ่ แม่นตอนคอกงัวมัน เงียบปิดไฟนอนก็มิดซีรีได้ยินแต่เสียง นกเค้าเสียง แมวเสียงหมานี่ล่ะ คันฝนตกก็มาหาย่างนี่ล่ะ ไต่กบไต่เขียด ใส่เบ็ดนำหมู่นี่ล่ะ
อาหารการกินก็อาศัยรอดนี่แหละติ
แต่กี้มัน มีสาอยู่นี่เนาะตอนบ่ได้ถม
อาหารการกินก็เอารอดนี่แหละอันบ่
เอ้า บ่อนั่นยังอยู่บ่คือบ่อน้ำน่ะ
บ่อน้ำสร้างบ่
เมียน
ยังอยู่ แต่กี้สาอยู่นี่ก็
น้ำสาง
น้ำ ที่เป็นท่อนะ
มีปลามีหยังนะหากินอยู่นี่แหละ
แต่ว่าน้องอันที่ว่ามาปีแรกที่ว่าสูบมันถมแล้วบ่
ถมแล้วนี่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 หม้องนี้
บ่นี่บ่
แม่น แต่ก่อน ก็มีแต่ไฟคอกงัวแบบแดงๆน่ะแบบแนมไปเห็นบ่น่ะ
เออ
ไปเลยยุง
ไฟไล่ยุงเปิดไล่เปิดไฟแดงๆไว้ยามคืนน่ะ แล้วก็ บางทีหน้าฝนมันยุงหลายก็ อูดอูดยุงให้งัวนะ
พูดพูดกวนถึงวะ
อูดควนอูดควน
ปล่อยตัวโมกอ่ะ
สมกไหน
อันนี้ก็ บ่ได้มีคนเฝ้าดอกเดะนี่อยู่นา
ซุมนี้มันสนอภัยโดนแล้วมันบ่เป็นตาห่วงคือหยัง
พอชิตะ หม้องนี้เฮ็ดเถียงน้อยไว้แต่มันนอนเล่นก็ดีเดะเนาะ
มันตัวนั้น
ว้ายเย็นดีพุ่นเลย
บันไดสามขั้นห้าขั้นก็ได้นะเนาะ
มันก็ดี ฮ่าฮ่ามันสิสูงโพด
เออ สุดยอดเลยแหละนี่ เงียบ
เอาพอ
เงียบสงบ
อืม
โอ้ไม่นี่ไหม
นี่เด้พอชิตะ มีเป้อยู่ตัวเนี่ยไผอยากนอน คอกงัวเย็นสบายเด้ คันคนบ่ย้านผีเดะล่ะ
นี่เตียงไผเตียงรัตนพรบ่
อันนี้บ่แม่น เตียงเตียงนั้นพังแล้ว
คุณ
เตียงอันนั้นน่ะนะเหลือแต่ไม้ข้างมันน่ะ
อืม
นี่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 
โซฟาที่บ่เนี่ย
แม่นตัวขามันพัง
อืม
อืมอันนี้คือเตียงเก่า
เตียงเก่า
ของอิง
ก็มีเตียงคนละอันน่ะอันนั้นอันหนึ่ง อันนี้อันหนึ่ง เตียงคนละข้าง เนี่ย
ฝากพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้คือเตียงอุ๋งอิงเนาะตั้งแต่
แม่น
สมัยนอนข้างคอกงัวเนาะ
แม่น
แต่ว่าขาหลุดไปแล้ว
ค่ารถเบิด
อันนั้นคือเตียงพระเอกไม่หน่อย
อันนี้เตียงของผมนอนอยู่ทางหน้า
อืม
อันนี้เตียงเจ้าเนาะ
แม่น แต่ว่าตัวนี้ขามันหลุด แต่กี้ก็ลักษณะก็คล้ายๆแบบนี้ล่ะ
อืมก็นอนข้างคอกงัวสิเลยที
นี่นี่ แม่นแต่ว่าของผมนอนเทิงๆแต่ของอุ๋งอิ๋งจะนอนข้างๆแบบนี้ล่ะลักษณะเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีต้นไม้ใหญ่มีหยังเป็นตาย้านในเวลาฝนตก นี่ล่ะ
ต้นไม้ต้นนั้นเอาออกแล้วเนาะ
มืดจั่งซี้น่ะถ้าเป็นเดือนมืดนี่
มันอยู่กับโกกม่วงนี่ไว้เลย
บ่อยู่หลังห้องตุ๊กตาห้องอันนั้นเลยเดะ
คือต้นตุ๊กตาน่ะต้นนอ
แม่นบ่
ห้องดาดฟ้านะ
โอ้อันนั้นเป็นโพ้นเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่นเป็นโพนก็สิมืดจั่งซี้แหละถ้าเป็นเดือนมืดนี่มืดตึ๊บจั่งซี้แหละเงียบสนิทแต่ว่าบ่เคยมีบ่เคยมีผีหลอกมีหยังเดะธรรมดา
หลอกมันบ่คือตัวอย่างมันคนอยู่
แต่กี้ก็กกไม้ใหญ่อยู่นี่เนี่ยก็เอาออกนี่หม้องฝังอันนั้นวาสนาพ่อจิตะนี่หม้องฝังงัววาสนาฝังอยู่นี่
เลย
นั่นน่ะ
ฟังไว้นี่เลยดิ
หม้องหญ้าเขียวๆน่ะ
โอ
โอ้แต่เดี๋ยวว่ามันขึ้นมันเป็นปุยเนี่ยมัน
้
เออเป็นปุ๋ยแม่นมันดูด
ขึ้นหลายก็มูเลยมันบ่เนี่ย
เออว่ะเนาะ
เออมันขึ้นเป็นจุ่มเลยเนี่ย
หม้องนี้ล่ะรับปุ๋ยเดะ
สี
อ๋อแต่มันคือเป็นกอเป็นกอบ่คือหมู่อะ
เขียวมันยิ่งงามกูมูเลยเนี่ย
แม่นบ่คือหมู่เดะ
มาว่า
หม้องหั้นก็เป็นน้ำสร้างเก่ามีน้ำนี่
เอ้ย
น่ะ
เนี่ย
สร้าง
อ๋อสร้างน้ำกินบ่
แม่นน้ำให้งัวแต่ก่อนได้มาหาบน้ำหาบหยังอยู่นี่แหละแต่ก่อนนี่
เอาสั่งอันนั้นอยู่ซื้อได้คือสั่งหน่วยเก่าน่ะ
สระบ่
เมียน
สระนี่เด้อยู่ซื่อนี่ตรงข้ามคอกงัวนี่
โอ้นี่เลยเนาะ
ตรงข้ามกันเลยกับคอกงัวอ๋อไฟเบิดแล้ว
เอานี่ไป
บรรยากาศแบบนี้พอสิตาคิดเบิ่งแต่ก่อนมันสิเป็นจั่งใด
มัน
วังเวงบ่
บ่เด้มันเป็นข่อยข่อยก็ว่าข่อยมากคนน่ะ
แม่นบ่
โอ้แต่ว่าข่อยญาติอยู่เด้
บ่คนย้านก็ย้านเดะแต่ว่าผมบ่แม่นคนย้านผีบ่แม่นคนนั้นนะ
เป็นข่อย
นอนเฉย
จินตนาการไปหลายอย่างดิ
อีกอย่างหนึ่งอยู่หั้นมันก็อยู่ติดทางนำมันก็มีรถแล่นอยู่เรื่อยๆอยู่ดอกบัดนี้ก็สงบถ้าร้องเพลงอยู่นี่นี่ถ้าเป็นหน้าฝนนี่มันดังฮอดในบ้านเลยเดะมันไปนำน้ำนะบ่แม่นแต่บ้านหนองคูเดะนี่บ้านฝั่งนี้เขาก็ได้ยินบ้านฝั่งนี้เขาก็ได้ยินเดะ
อืม
อืม
ก็ยังถามว่าโอ้ลำโพงอิหยังคือดังดีแท้ว่าซั้นลำโพงดอกอันน้อยน้อยล่ะ
อืม
บลูทูธน้อยๆใส่ไมค์
มันเงียบแล้ว
แต่ว่ามันไปนำน้ำเวลาหน้าหน้ามันมีน้ำนะ
อืม
ดังชัดเจนเลยเดะ
เอามีนกมีหนูนอนอยู่บนต้นไม้
ไต่นกไต่หยังนำหมู่นี้แหล้ว
แต่ก่อนเคยไปน้ำมูอยู่ไปยกโคนนกเอี้ยงแต่ก่อนเอานกเอี้ยงไปเลี้ยง
สมัยเป็นเด็กน้อย
เมียน
เรากลับบ้านมาก็ถือด้าไป
เมียน
ถ้ามันไปขาคนมาพุ่นแล้ว
นี่แหละก็มาไต่แบบนี้แหละแต่ก่อน
เคยแล้วเคยไปน้ำมูอยู่เอากลับมาบ้านถือด้ามปันไปขาคนตายวะ
กกกระเด้ากกอัน ตะไคร้กกกระเด้านี่นกเขาหลายเด้ แต่ว่านกเขาย่างมาใกล้มันก็บินหนีแล้วล่ะ พวกนี้มันตื่นเร็ว ย่างมาก็ปึ๊บ แต่ว่าลมๆนี่มันบ่มันบ่ค่อยแคบ มันลม
พอจากตัวได้เนาะพอได้เฮ็ดคลิปเนี่ยเนาะโอ้ย
บ่พ้อ
พอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย
โอ้มันบ่มาอยู่ดอกนี่
เดี๋ยว
แต่ว่าอยู่ใต้ต้นมะม่วงนั่นตัวใหญ่อยู่ดิ
พวกหนูพวกหยังก็มันสิอยู่นำ
โอ้แต่ว่าอั่นบ่ได้พาไปกีตาไปหมองนั่นเนาะที่หมองรถคู่ต่ำ
สานี่ล่ะ
ลงตอนนั้นน่ะ
แม่นมื้อนั้น
อุ้มรับญาติอีหลี
โอ้ยเส้นนั้นวังเวงเดะ
มองไง
ปวดอุ้มทั้งปวดล่ะ
คนละฝั่ง คนละฝั่งบ้าน
ไปอีกพาไปเมื่อนั้นไม่ปาด
ที่ว่ามันเป็นป้านบ่
มันเป็นเส้นทางมันคดเคี้ยวแล้วก็ต้นไม้หลาย
ขี่กันไปในฟังเว้งรถดิ
วังเวงแนมเบิ่งเห็นบรรยากาศรู้เลย
ไม่ต้องพูดเลยสิ
นี่ พอสิตานี่มันธรรมดาเดะนี่แต่ก่อนก็ ผมก็มานอนผมก็บ่ได้ย้านเดะถ้าแม่นผมมานอนอยู่คอกงัวนี่
ต้องไปยังเว้นหรือไปยัง
ยามคืนนี่ผมมานอนได้เลยเดะ นี่
เมื่อนั้นเตี๋ย เมื่อที่ไปเมื่อเขาไปตอนไหนวะตีเลยวะ
ตีสองตีสาม
เออ
ถ้าเราไปยังบ่วะ
รถครูตำเพิ่นกลับรถแล้ววันนั้น
อ๋อลง
ติดหลุมติดหลุม
พอจิตา มาเบิ่งงัวกระโดนตัวนี้นี่ งามแฮงเดะ
อาจกิน
บ่มันเป็นงัวอันนั้น นี่นี่ตัวนี้น้อยนี่
ตัวแดงนี่บ่
บ่นี่นี่นี่
นี่นะ
เป็นงัวแบบ
โอ้โหเลยอะ
ที่แรกไปผสมซาโลเล่มาจั่งใดมันคือบ่เป็นซาโลเล่วะมันเป็นงัวคือกระโดนมึงไง
อืม
บ่มีหญ้าก็สร้างเด้แล้งๆนี่อ้วนตูปูเลยกูหมู่เลย
หนังหนังมันหนา
แม่น มีตัวเดียวตัวนี้แหละที่อ้วน
หนังมันหนา
กระโดนแท้เลย
กันหัวหนังบางนี่โอ้ยหญ้าบ่ดีเนี่ยบ่ได้ดอก
พวกนี้มันจ่อย พอจิตาอัน ให้เบิ่งบ่ได้แม่นว่าอันนั้นเด้
บ่ได้อ่านกินได้สิ
บ่แม่นว่าอ่านกินเด้ พันธุ์มันดีเด้กระโดน เนื้อมันก็แซ่บ
ว่าก็โดนแผล
โอ้ยอยากเห็นนกนอนกูหมูอยู่เนาะบ่ได้ซูมเบิ่งนี่เนาะ
นั่นน่ะมีอยู่ขนาดจะ
บ่มี
มันอุ้มจังสีมันแต่มีเด้โดย โดยปกติแล้ววะ
ถ้าหน้านั่นของนี่ใส่เบ็ดใส่หยังนี่ ใส่เบ็ดในงานหน้านี่ ไต่กบไต่เขียดนำหมู่นี่แหล้วแต่ก่อน
นั่น
เสียงนก
ผู้ใดอะกกใหญ่ผู้เดียว
อืม เอามืดมืด
พูดเสียง
โอ้อย่าพายังไปต่อทั้งพุ่นยัน
เอาก็ตามหาเนาะ
โดโดโด
อันนี้เป็น ข้าวเจ้าบ่เนี่ยพ่อเอกไปปลูก
ข้าวเจ้าเบิด
หนึ่งศูนย์ห้าเบิดเขานับ
ข้าวอยู่นี่ต้องอาศัยฝนอย่างเดียวเด้ บ่มีห้วยมีหนองมี แม่น้ำฝนอย่างเดียว แต่ก่อนก็ บ่แบบนี้แหละ นี่ก็เปลี่ยนแปลงมาหลายเนาะภายในระยะเวลาปีกว่าๆ จากคอกงัวก็กลายเป็น คนผ่านมาทีเดียวก็บางคนก็บ่ฮู้ก็มาเห็นใหม่ก็ตกใจ
จำบ่ได้บ่ละจี
จำบ่ได้ แต่ก็ จำได้ ติดตาตลอดล่ะ ของงัวของหยัง
มันอยู่ในสมองเลย
หม้องอยู่หม้องเซาอยู่ในสมอง บ่มีวันลืม
เอาโน้ตไอ้พะไปจับสัตว์ เอาเท้าเจียย่างได้แล้ว
เนี่ย
หืมเตะจนลงวงอยู่แล้ว
อิหยัง
ไงก็นกพุดอ่ะ
ไก่บ่
พ่อเอามื้อนี้เขาว่าพ่อยังเอาเลยนะ เขาคือว่ากันว่าซั่น
ต้นม่วงนี่ก็ ผูกเปนอนใส่คอกงัวแหล้วแต่ก่อน
บริษัทกับบักอื้อบักแตงบักบวบบักต้น
เอ้านี่เป้เป้ผู้ใดนี่
เฮ็ดที่หลังบ้านบ่นอนเว้นบ่ โอ้มันคือได้ยินว่ามันคือเสียวะ
ใส่นกบ่
การเป็นพานต้องเบิ่งจากข้างล่างก่อนเด้
มันขี่ดิ
อืม
เบิ่งขี้มันก่อนบ่ผ่าน
ไม่มีขี่คนจะนี่คนจะไปอยู่ทำไมบ่
อืม นั่นดอก เขาจะไปส่องเทิงบ่ได้ต้องเบิ่งล่างก่อนเด้พาน
นี่เด้นก
ตี
นี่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  เห็นแล้ว
เออมีเหลี่ยทีดิ นาน
ไหน
เนี่ย
นี่เด้
เชื่อหมอยเดือง
บังบ่บังบ่พี่
นกแก้วมาคอตัวน่ะ
ว้ามาคอจะเลย
ตัวของเดี๋ยวใบเลียงมันอยู่หลังใบเลียง
นกแก้วไหม
เออเห็นอยู่เหลี่ยที่ไหนไหม
นั่นอาปากพอ
นั่นนะปากเลย แคปหน้าจอไปเลย
มีปัญหาอยู่โน้น นกแก้วมาคอ
เนี่ย
มาได้คอนะ
เดี๋ยวต้นนี้ก็สิแต่งใหม่อยู่ตัดแต่งแต่งใหม่
เบิ้งมันอยู่มันอยู่ซื้อเลย
ให้มันงามๆ
ใบเหลือง
อยู่ซื้อนี่
อันดี
ขี่อยู่แล้วนี่เออนี่เด้นั่นเห็นว่า
เออ
เนี่ย
ผ่าน
เนี่ย
เสือผ่านบ่อันดีบินไปแล้ว
ตัวเสื้อผ้าดอก
เสือนายพราน
โอ้มีหลายตัวอยู่ด้วยเนี่ย
หลายอยู่ตัว นี่แตะกอนหลังนี่มันจะเป็น ต้นไม้ใหญ่ กุกกระเดาใหญ่อยู่นี่แหละ เพราะว่าหม่องนี้เป็นในโพนเลยเด้ที่ตุ๊กตานี่ โพนเถียงที่อยู่เลยแหละ นอนตะกี้หญ้ามันเริ่มสิพัวแล้วเด้ ปี ปีอันนั้นก่อนสิไปไปอยู่สาวน้อยนะ
ครับ
แค่แม่นบ่ทันได้ไปอยู่สาวน้อยนี่หญ้าพัวแท้หญ้ามันเริ่มพัวแล้วต้องได้เปลี่ยนหลังคาหญ้าใหม่ นอนบ่ได้เลยหน้าฝน
ยามลบนี่เปิงขึ้นเลยดิ
แม่นมันย่อยมันย่อยแบบ เอากระดาษเอาถุงยางยัดมันย่อยใส่ แต่ว่าหม้องหม้องอุ๋งอิ๋งนอนมันบ่เป็นหยังมันอยู่มันเป็นสังกะสี แต่ว่าหม้องห้องหน้านี่มันเป็นหญ้า อ่ะคลิปนี้ยาวๆครับ
โอ้ท่านี้
ได้เจอนกตัวนึงก็ดีแล้วดิ
เจอนกตัวหนึ่ง
วันนี้หากินไก่
ย่างหาจนว่าครับบ่ได้เตรียมการได้ย่างหาเลย
<laughs> แต่นกพออยู่นี่ดิ
มื้ออื่นนี่เหลือ
ย่างไปตั้งโดนมาพ้ออยู่เรือนบ่
แมงกินนู้นได้เบิดไป
นี่
ตัวนี้ก็เหลือแต่ใบครับ
โอ้นี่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 เบิ่ง
นี่หลายตัวอยู่
แม่ง
มันกิน
นี่พี่
กินโน่นกินเบิด
พี่
นี่
เอาเลยบ่ เอาเลยตัว
เห็นไหม
ระบบ ระบบนิเวศ
หากินไก่อะ
นี่แมงกินูน
หากินไก่ก่อนหากินไก่ก่อน อยู่ไก่กินไก่เขาเรียกว่าเซิร์นไก่กินไก่อะ
เพีย เดี๋ยวไอ้ฝ้าเห็นคลิปกันไหมเนาะโอ้ย
โอเค
นั่น เบิ่งมันกินจนเหลือแต่กลางหมดเลยเนาะ
เหลือแต่กลาง
ใส่อยู่คือเห็นหลายอยู่เมื่อกี้
ต้นนี้เป็นไม้ย่อครับย่อป่า
ยอป่าเขา
ไม้มงคล
ไอ้มงคลเขาเอาไปใส่น้ำ
มันย่อนะ
เขาสิเอาไปใส่น้ำอัน
โอ้หางนกหลายเลย
ใส่น้ำเหล้า
ใส่เบิดผ้าขอกผ้าขวัญ
แม่น
ใบศอก
คำว่าย่อหมายความว่ายกย่อขึ้น ดันขึ้นยกขึ้น
ไม้มงคลเป็นหายากพร้อมยอป่า
เนี่ยพอที่ตะใส่ล่ะ นี่กิ้วนี่คือห้อยผูกผูกเป้เด้นี่นี่เสือกมันเสือกมันหากงใหม่นะกิ้วกิ้วนี่
อยู่ทางไหนติ
แม่น เอาออกแล้วล่ะ
อืม
นี่นี่นี่ตัวหนึ่งเสือกยังคาอยู่นี่มันติดกับต้นไม้นี่
อืม
ต้นไม้มันฝัง ผูกเป้นอนกับเถียงหน้านี่แหละ
ปวดขา
มันเข้าไปแล้วบาดนี้บ่หลับบ่นอน
ข้างหน้าก็
บัวเห็นจะนกหนึ่งตัว
แค่ไม้ไผ่อันนั้นแหละครับ แค่มีสองอัน
นี่
สัตว์ป่า
คลิปนี้ยาวๆเนี่ยครับ เบิ่งไปเพลินๆ
เอา
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆ
ตอนนั้นครับโอ้นี่แหละถือเข้าไปในซ้าตัวตัวเลยเด้
โดนๆสิได้มา พักอยู่บ้านยามกลางคืนครับส่วนมากสิได้อยู่ยามกลางเว็นเพราะว่า คิวงานบ่ค่อยได้หยุดครับ
ถือเข้าไปในซ้าแขนตัวตัวเลย
แต่ผิดตอนนี้ก็บรรยากาศก็ผิด จากเก่า อย่างหลายเลยล่ะครับแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนโดก็บ่มีเด้
โอ้ดูมาพ่อมึงอิงดิ
โดมาของอุ๋งอิ๋งเด้ มาก่อนอุ๋งอิ๋งประมาณเดือนหนึ่งนะหน่อยๆ
พี่นนท์กับพวกท่านได้มีดิ
อืมพอจิตาก็ยังอยู่ทางใดดอกตะกี้ <laughs> ตะกี้พ่อจิตาจะอยู่ทางใดก็บ่ฮู้เลยครับ
ข้อยอยู่บุรีรัมย์คือเก่า
บรรยากาศเปลี่ยนแปลงไปหลายครับ ภายในระยะเวลา เกือบ
เป็นเพื่อนกัน
ปีกว่าๆ
จำเดินบ่ได้เด้หม่องอุ๋งอิ๋งขึ้นฮ้านมื้อแรกอยู่หมู่ห้าติฮะ
แม่นอยู่หมู่ห้าเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆเราไป
เออไปไปถ่ายคลิปให้เพิ่นพี่น้องเบิ่ง
แม่นเป็นถือว่าเป็นตำนานกันเอง
แม่น
หม้องหั้น
ครั้งแรก อุ๋งอิ๋ง
เดินหม้องหั้นมันจะแคบแน่เด้บ้านนั้น รถเข้าไปยากๆแน่
แม่นรถจอดยากๆเลยมื้อนั้น
มันแคบ ก็เป็นบ้านหมู่ห้าครับต่อจากบ้านหมู่สี่
เล่นอยู่ในทุ่งนาอ้อมสังกะสีแต่ว่าเบิ่งฟรี
เบิ่งฟรีเพราะว่าอยู่แถว
แม่น
บ่เอาโหยจัดเลย
อยู่ศรีสะเกษนี่ถึงสิฟรีเขาต้องให้อ้อมเดะ
รักษาความปลอดภัยติ
ถ้าเป็นหมอลำใหญ่ถ้าต้องให้อ้อมก่อน มันจะควบคุมง่าย คนจำนวนหลาย
โอ้แต่คนหลายอีหลีมื้อนั้น
แต่ว่าคนหลายอีหลีมื้อนั้น จำได้เลยว่าคนหลาย
แม่น
จำได้ว่าบอสว่า ถ้าเก็บบัตรละร้อยหรือหยังเนี่ยเพิ่นโพสต์ว่าได้เป็นล้านหยังน่ะ
ได้เป็นล้านแล้ว
จำได้เลยแหละโพสต์มื้อนั้นเพิ่นโพสต์อยู่ คนหลายอีหลี
ยาวปานใดก็ สุดไปเบิดเลย เต็มสังกะสีทุกอณูเลยมื้อนั้น ข้างนอกเข้าบ่ได้ก็มี
มื้อนั้น หลังจากที่ขึ้นเวทีแล้วก็บ่ทันได้มาเดะอยู่จนฮอดตีสามตีสี่พู้นเดะ
ครับ
อยู่เบิ่งอยู่หั้น
เมืองหมอลำต่อ
เบิ่งต่อ ก็ย่างอยู่หั้นเห็น เห็นบอสย่างผ่านอยู่เดะ
เออ
<laughs> แต่ก็ เห็นอยู่เนาะก็ยืนแนมอยู่เห็นพ่อแหลมเห็นหยังก็ย่างผ่านจังซี้เนาะเขาก็ขอถ่ายรูปอยู่ก็ก็ยืนแนมอยู่ บ่กล้า อยากถ่ายรูปนำอยู่แต่บ่กล้า
<laughs>
<laughs> ก็เห็นอยู่ ก็จนเกือบแจ้งจั่งได้มามื้อนั้น มาฮอดก็ มาเปิดคลิปเบิ่ง อู้เห็นคนเบิ่งบักหลายคอมเมนต์เต็ม ที่แรกเบิ่งแล้วล่ะอยู่หั้นเพิ่นลงตั้งแต่อยู่พู้นแล้วล่ะก็เบิ่ง เบิ่งตั้งแต่ยามคืนแล้วก็มา มาบ้านมานอนรู้เมื่อขึ้นมาเบิ่งอีก โอ้เขาคือเบิ่งหลายแต่ก็ยังงงอยู่เนาะ
อันนี้บ่แม่นเท่าใดสามล้านกว่าแล้วบ่
คลิปนั้นเป็นคลิป เริ่มแรกเลยครับ บ้านหนองคูหมู่ห้างานมื้อแรก
แก้ว ตอนตัวเขาตีหาไปตลาดนะครับ
มื้ออื่น
โลกผัก
พ้อกันอยู่อำเภอพนมไพรครับ คลิปนี้ยาวแน่ครับประมาณยี่สิบนาทีครับ <laughs> คลิป
จัดไป
ให้ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆครับเดี๋ยวสิใส่โฆษณาหน่อยๆ เบิ่งเพลินๆไปครับ เบิ่งบรรยากาศแต่เก่านำทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็
นี่แม่เขาคือบ่ได้ยินเสียงกบพี่น้องคือบ่พากันได้ยินเสียง
กบฝนบ่ตกก็บ่มีเสียงกบ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีคร
ดีครับ
ับ
ดีครับ